กล่าวสวัสดีนานๆนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมตะขอเทพเช่นเคยนะครับ ก็เนี่ยครับวันนี้มาซ้ำหมายเดิมนะครับ เป็นหมายกลางป่านะฮะ นี่ครับผมลุยป่าเข้ามาครับวันนี้ไม่ได้เอาเรือมา ก็เดินเท้ามาประมาณสัก1 โลครับผ่านพวกดงหนามพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาซ้ำหมายนี้กันนะฮะ เป็นพวกหมายปลาช่อนฮะช่อนชะโด ปะปนกันไปแต่เช้าๆนี้เดี๋ยวจะมาลอง เคาะปลาช่อนเล่นดูก่อนนะฮะเผื่อจะได้ตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวตีเคลียร์ทางก่อนครับเพราะผมจะลุยน้ำไปตีนะฮะ ตีเช็คทางดูก่อนว่า มีปลาอยู่ไหมนะฮะ ไปเรื่อยฮะเดี๋ยวเดินลงน้ำไป เช็คทางก่อนหนึ่งไม้นะฮะเผื่อมีปลาแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงกัดอยู่นะครับมันจะกัดอยู่ในดงครับ ดง กอทูบเนี่ยครับ ค่อยๆเคาะก่อนนะฮะ เช้าๆเผื่อปลามันจะเข้ามาหากินตื้นนะครับน้ำประมาณตะตุ่มครับ ฝนก็ตกมาเหมือนกันครับแต่ว่าน้ำก็ขึ้นมาไม่เยอะเท่าไหร่ ตีเคลียร์ทางไปก่อน ผมลองตีเช็คดูแถวนี้ครับเผื่อมันมีตัวขึ้นมาเข้ามาหากิน ปลามันไล่กัดกันอยู่ในดงครับ ไล่กัดพวกลูกปลา น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ ตีเช็คไปก่อนเผื่อมีตัวนอนอยู่ตามชายดงนะ นี่ครับมีตัวตามมาครับปลาช่อนไซส์ไม่ใหญ่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเคาะช้ากว่านี้ดูนะ ตัวไม่โตมากครับ ไซส์ทำเข็มฮะ เดี๋ยวลองดูนะ ว่าจะกินไหมฮะเดี๋ยวผมเคาะ นี่ฮะกัดแล้วครับเรียบร้อยนะครับกัดแล้ว ส่งสายไปครับแต่ผมจะส่งไม่นานมากนะเพราะว่า มันรกครับ อยู่ไหม ผมลองดูก่อนนะครับว่าอยู่อ่ะ แต่เหมือนจะกัดโดนนะ อ๋อไม่โดน ไม่โดนครับไม่โดนกัดไม่โดนเมื่อกี้ เดี๋ยวเคาะใหม่ ตุ๊บตับตุ๊บตับเลย เนาะ กัดกันโดดออกมาข้างนอกนี่เลยฮะ ไล่กัดลูกปลานะฮะ อ้าวตกลงไปกัดเลยครับยังไม่ทันกอเลย อยู่ไหม ผมยังไม่ทันลากเลยนะครับมัน เอาละโอ้อยู่นะครับโดนครับโดน ยังไม่ทันลากเลยครับ เดี๋ยวจะวัดเลยนะครับกลัวไปไกล เอ้า วืด โอ้โหไปไกลจัด แม่ ตัวเล็กตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวผมวนกลับเอาครีมก่อนลืมครีม โอ้ตีตกลงน้ำใส่เลย ติดต่ออีกแล้ว เว้น โอ้โหตัวนี้ชะโดแน่ครับ ตัวนี้ชะโดครับตัวนี้ โอ้โหตัวนี้ชะโดแน่ครับ ตัวนี้ชะโดครับตัวนี้ พี่โดแน่ครับผมส่งยาวเลยนะ ชะโดแน่นอนครับตัวนี้ กัดดุอย่างนี้นะครับ ผมส่งให้เขากลืนนะครับเพราะว่ามันเป็นงานตะขอ1 โอนะครับ วัดไม่ทะลุแน่นอนฮะเป็นงานปลาช่อนฮะ เอาละครับ โอ้โห ไม่โดก็ช่อนใหญ่นะครับ อันนี้ โอ้โหทู่มาเลยครับ โอ้ย โอ้โหโดครับโดครับโด เขียวปัดเลยครับ โอ้ย เอาละครับ นี่ครับ โอ้ยติดน้อยครับติดน้อย ติดน้อยมากครับ ติดตะขอตัวหน้าด้วยครับ ครับเนี่ยผมขอเล่นสักพักนะครับ ขอเล่นก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ได้เลยครับตัวนี้ ขอให้เขาหมดแรงก่อนครับติดน้อยครับติดน้อยครับตัวนี้ ว่าครับ1 โอมันวัดไม่ค่อยเข้านะครับ1 โอครับเพราะผมกะเล่นช่อนนะครับ ขอยื้อก่อนนะฮะ กะเล่นปลาช่อนครับ โอ้ gripper ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ เสียงมากครับตัวนี้เสียงหลุดนะฮะ เราเล่นกับเขาไว้ก่อนนะครับ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวผมต้องเดินไปตรงนู้นนะครับผมวางกระเป๋าไว้นะฮะ gripper ไม่ได้เอามาติดตะขอตัวหน้าตัวเดียวนะครับ มันกัดหัวนะครับ กัดหัวเหยื่อนะครับ ก็นี่ครับ เอาละครับเอาครับเดี๋ยวผมจะลากไปนะครับ โอ้ครับมีชะโดไล่กัด อยู่ข้างในอีกนะครับ ก็ นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องเดินไปตรงกอหญ้าตอนนู้นนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าตอนนี้คือยกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นงานปลาช่อนนะครับความแข็งแรงมันจะ สู้ชุดชะโดไม่ได้นะ นี่ครับ นี่ปลอดภัยแล้วครับ แจ๋วแล้วครับนี่ โอเคนะครับ โลกว่าครับ แต่ว่าสีสวยมากครับ โหเขียวมาเลยนะฮะ โอเคนะครับนะ ก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปครับ ตัวนี้ นี่นะครับ โอ้สวยงามครับ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วไปตีต่อกัน เป็นบ่อเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่ามีตัวชะโดอยู่เหมือนกันครับ ช่อนชะโดมีอยู่ แต่ว่ามันจะย้อนแสงนิดนึงไม่รู้ว่า แสงมันจะเข้าป่ะแต่ก็ยังพอได้ครับมีพุ่มไม้บังอยู่ แสงเข้ากล้องไม่เท่าไหร่ครับตัวผมนี่ครับแสบตาครับ มีตัวชะโดอยู่เหมือนกันนะฮะบ่อนี้ ชะโดบ้างช่อนบ้างครับ เยอะแยะแบบแบนไปหมด
อีกัดแล้วครับโอ้โหชะโดครับชะโดครับ ชะโด
อีกัดแล้วครับโอ้โหชะโดครับชะโดครับชะโด ชะโดแน่นอนครับอย่างนี้ส่งครับ ส่งยาวนะครับสายวิ่งเข้าขวานะครับ จะวัดไปซ้ายก็ไม่ได้นะติดเนี่ย ชะโดครับเอาละครับผมจะสวนนะ โอ้ย กดคันเข้าอีกแล้ว ใช่ไหมใช่ชะโดไหม โอ้พี่ช่อนใหญ่นะครับ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ไม่ใช่ชะโดนะครับตัวนี้ โอ้ โหจัดดุเหมือนชะโดเลย นี่ครับ ช่อนใหญ่ครับ นี่ ได้มาแล้วครับ ตัวอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่เป็นปลาช่อน ตัวมันจะยาวๆหน่อยนะครับปลาหมายนี้มันไม่มีอะไรกินนะครับเพราะว่ามัน ออกไปไหนไม่ค่อยได้นะฮะ ก็โอเค เดี๋ยว เช่นเคยครับ ปลาอยู่นู่นถังปลาอยู่นู่น ผมเดินเอาไปเก็บ ก็มาต่อกันนะครับนะ ติดใจเอานี้ครับ มันน่าจะมีตัวฮะ หลังจากเมื่อกี้เอาปลาช่อนไปเก็บมาแล้วนะ มันต้องมีตัวอีกสินะ มันต้องมีอีกนะครับผมว่านะ ต้องมีเราต้องเคาะไปเรื่อย ติดใจครับว่ามันต้องมีอีก ที่เราละไปสักพักนึงนะเราไม่ได้ตีมันมันน่าจะมา น่าจะมีตัวว่ายออกมาหากินบ้างนะฮะ ลากๆเคาะๆไปครับ เผื่อเจอตัว ขอช้าหน่อย เนียนเนียน เล่นปริมปริมจมๆมันฮะ ให้อีกไม้หนึ่งสุดท้าย โอเค ไม่เอานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ไปลุยป่า ลุยป่ากัน ป่าก็เนี่ยครับไว้นี่นะครับ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องเดินมาเก็บตรงนี้ก็ใกล้หน่อย ไม่ไกลมาก ดีกว่าออกไปตรงนู้นนะ ไว้ตรงนี้ยังใกล้ๆหน่อยนะฮะ ก็ ตีกันต่อ ก่อนเดินไปก็เช็คซะหน่อยครับ ตีเช็คหน่อย มันมีตัวอยู่อะเราอ้าวนี่ครับตกเหยื่อตกจากกกมามันเอาเลยครับเนี่ย ตรงนี้ฮะ ส่งยาวหน่อยครับดูท่าจะไม่ใหญ่ไม่โต เอาซะแล้ว วิ่งไปลูกพ่อ อยากวิ่งวิ่งไปอยากไปไหนก็ไป เราไปวัดแล้วนะครับ โอเคอยู่นะครับ โอ้โห นึกว่าเล็กนะครับ ไม่เล็ก โอ้โหดูดลงไปเลยครับไม่เล็กนะครับตัวนี้ ตัวอะไรวะ นั่นไงว่าแล้วเจ้าพระคุณลุนช่อง อ้าวอ้าวโอ้ยโอ้ยเล่นก่อนขอเล่นก่อนครับขอเล่นก่อนครับตัวนี้ ขอเล่นก่อน โอ้ยพี่โดครับ โอ้โหโดด อ้าวอาบซะนึกว่าปลาช่อนเวรกรรมเกือบไปแล้วนะครับ 2 โอเอาอยู่ครับพี่โด เอามุดอีกเอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไปไหนไม่เอา นี่ครับ โอ้ นี่ฮะโอ้โหผมนึกว่าปลาช่อนนะครับ เห็นมันจิบอยู่เล็กๆนะครับ เอาไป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  โอ้ดีนะครับตีเช็คตามทางก่อนไม่ได้เดินเข้าไปนะครับ โอ้ นี่ครับสวยเลยครับสีสวยมาก ก็ยังไงเดี๋ยว ขอถ่ายรูปนะครับเนี่ยครับฝากผลงานไว้ด้วยครับตะขอเทพ เนี่ย2 โอ ไม่ผิดคาดครับงัดได้ครับไม่ต้องห่วง คลิปมันตัดไปตอนไหนไม่รู้นะฮะ ได้มาแล้วครับปลาช่อน ตัวหนึ่ง ช่องเดียวกับชะโดเมื่อกี้เลยฮะ จุดเดียวกันเลย แต่คลิปมันตัดไปนะครับผมไม่รู้ไม่ได้ดูนะฮะ ก็ได้มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวใส่ถังนะครับ ไม่ได้ดูนะครับคลิปมันตัดไป หรือไม่ได้กดถ่ายก็ไม่รู้นะฮะ ก็ได้ผลงานมาแล้ว ก็ โอเค ไซส์ทำเค็มเหมือนเดิมครับ ปลาไม่อ้วนครับอาหารน้อยครับ นักล่าเยอะ อาหารต้องแบ่งๆกันกินครับประมาณนั้น ได้ตัวแล้ว นี่ครับเดี๋ยวก็มาดูวิธีการปลดตะขอนะครับ เพื่อไม่ให้กาดเนี่ยขาด เราเนี่ยครับพยายามคีบที่ ตรงก้านตะขอนะครับ นี่ครับ คีบที่ก้านตะขอ นี่ครับ แล้วก็สะบัดนะครับ อย่าไปคีบให้โดนกาดนะครับ พยายามคีบก้านตะขอสะบัดครับนี่ครับปลาก็จะหลุดออกมา เนี่ยถ้าเราไปคีบเนี่ยครับโดนเจ้ากาดเนี่ยเราสะบัดนะครับกาดมันก็จะขาดออกมาครับ พยายามคีบก้านตะขอไปเพื่อไม่ให้มันเสียหายนะครับ นี่ครับสภาพเดิม โอเคครับเดี๋ยวไปตีกันต่อ เอาละครับเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ครับ สรุปลืมกดถ่ายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมา ตีกันต่อครับตอนแรกผมกะจะตีเช็คทางนะครับ เช็คทางก่อนที่เราจะเดินไปนะครับ แต่มันดันมีปลาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เหมือนมันจะเห็นผมนะครับไม่รู้มันจะกินหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกัน นี่ค่อยๆเคาะนะครับ ตัวนี้ไม่น่ากินครับเพราะว่ามันเห็นผมแล้วมันพุ่งออกไปนะครับ มันดันมีปลาอยู่ครับ เลยได้มา2แต้มครับจุดเดียวกันเลย ปลาช่อนตัวหนึ่งชะโดตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวลองตื้อตัวนี้ดูหน่อยเพราะว่า เมื่อกี้มันไม่รู้มันเห็นผมหรือเปล่านะครับมันก็เลยออกไป ตอนแรกเนี่ยครับมันอยู่ตรงนี้เลย ปลายข้างหน้าเนี่ยครับ น่าจะเห็นผมนะครับ แต่เอานะถ้ามันหิวมันอาจจะกิน เผื่อมันจะหิวฮะ มาเล่นกับความหิวมันหน่อยฮะ เผื่อมันหิวจนมันแบบหน้ามืดตามัวจนไม่กลัวเรานะ ก็เนี่ยครับช่องนี้ครับ ผมแปะเข้าไปเนี่ยครับ ริมผักเนี่ยฮะ ไอ้ริมกอกก ทั้งช่อนทั้งชะโดเลยครับกินดูดจวบเลยครับ ยังไม่ทันปั่นเลยฮะ ก็จะเล่นช่องนี้ด้วย เช็คครับเช็คทาง เดินตรงจะเดินไปตรงไหนก็เช็คไปตรงนั้นนะครับ เช็คดูก่อนว่ามันมีปลาเปล่า บางทีเราเดินไปแล้วปลามันพุ่งออกฮะ น่าเสียดาย โอ้ย เป็นต้นมะขามเทศด้วยครับตรงนี้ เนี่ยครับปากทางเข้าเลย เป็นมะขามเทศ ต้องสรรหารูไปครับ อย่าแหย่ขาไปก่อนถ้าเจ็บก็ถอย <laughs> อย่างนี้นะครับ เข้าป่าเข้าดง มา นี่ครับเป็นป่าอย่างนี้ครับข้างในจะเป็นอ่าวครับ คิดซะว่าผมพามาเที่ยวป่าอเมซอนนะ <laughs> นี่ครับ ข้างในเป็นอ่าว นี่ เข้ามาจะเป็นอ่าวเลยนะฮะ ผมว่าต้องมีพี่โดอยู่ในนี้อีกนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยๆเดินเข้าไปครับอย่าให้น้ำมันกระเพื่อมแรงนะ แค่ตัวไม่เท่าไหร่ครับนี่ผมแบกถังเอาถังมาด้วย ลากถังมาด้วยฮะ นี่ครับ เดินเข้ามาแล้วฮะ โอ้ถังติดอีกเวรกรรม แม่ตัวฉันยังมาได้ ถังมาไม่ได้เฉย โอเคครับเดี๋ยวตีเช็คทางก่อนที่จะไปหาจุดยืนฮะ ตีเช็คก่อน ก่อนจะหาจุดยืนตีเช็คทางก่อนเช็คหน่อย อุ้ยสวบเลยครับ ไม่ทันลากเหมือนเดิมครับสเต็ปเดิมเลย ผมขอเช็คด้วยครับปลาอยู่ไหม ไม่อยู่ครับเมื่อกี้มันสวบเลยนะฮะ ผมปั่น มันก็เลยแบบ คายฮะ มันกัดแบบ จังหวะที่เหยื่อมันเพิ่งหย่อนลงไปเลยฮะ กัดตอนเหยื่อจมครับ ไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หมายนี้มันชอบเป็นอย่างเงี้ยฮะ บางทียังไม่ทันลากเลยครับ กินแล้ว กัดแล้ว แค่จังหวะเหยื่อตกไปเนี่ย มันใส่แหละ นี่ครับกัดครับ โอ้โดนครับโดนโดนโดน กัดโดนอยู่ อยู่ไหมหรือยังไง ขอเช็คหน่อย กัดโดนอยู่ครับ โอเคสายเดินแล้วครับ เจอแค่มันเดินนะครับ อยู่ไหม ย้อนครับ ย้อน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  อือหือเอาอีกแล้ว กิ่งไม้อีกแล้ว ไม้อันหน่อยเดียว พลาดล่องไม้ปลาหลุดไปเลย ก็ได้เวลาแล้วครับนะ ก็เดี๋ยวก็คงต้องลากันไปก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้แดดจ้ามากเลยฮะ โทรศัพท์ผมเริ่มร้อนนะตอนนี้ ก็นี่ครับผลงานรวมวันนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับโอ้ นั่นไง